วันนี้ตรงกับวัน ขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ ความจริงยังปีมะเสงแต่เปลี่ยนศักราชพศ ปลายปีมะโรงควบกัน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ธรรมที่จะกล่าวในวันนี้ ก็คำหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า โลกนี้ พระองค์เรียกว่าสัตว์โลก มีพร้อมอยู่ด้วยมีความเรียบ ด้วยสัตว์โลก นี่เรา เป็นคนไทยฟังภาษาไทย เราไปเข้าใจผิด คำว่าสัตว์ ภาษาไทยนั้นหมายถึงสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ไม่ได้เป็นสัตว์ ตรงนี้แหละ หรือเทวดาก็ไม่ได้เป็นสัตว์ ตรงนี้เราต้องทำความเห็นทำความเข้าใจ อะไรที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์นั้นมีสองอย่าง สัตว์ประเสริฐอย่างหนึ่ง สัตว์ที่ชั้นต่ำอย่างหนึ่ง สัตว์ประเสริฐ คือพวกที่มีกระดูกสันหลัง ทางดิ่ง หรือทางตั้ง ได้แก่มนุษย์ ลิงมันไม่ใช่ มันมันนั่งได้จริงมันเดินได้จริง แต่ว่าเวลามันเดินธรรมดาต้องเดินสี่ขา แต่มนุษย์เนี่ยมันไม่ใครเดินสี่ขา เดินสองเท้า แล้วกระดูกสันหลังมันทางตั้งหรือทางดิ่ง นี่เป็นสัตว์ประเสริฐ สัตว์อีกจำพวกหนึ่ง มีสัตว์นอกสัตว์นอกนั้นจะเป็นสัตว์ มีเท้ามากมีสี่เท้าสองเท้า หรือมากเท้าหรือไม่มีเท้าก็ตาม ท่านเรียกว่าประเภทที่มีกระดูกสันหลัง ตามแนวขวาง หรือแนวนอน แต่ทั้งสัตว์ ที่มีกระดูกสันหลังแนวตั้ง และแนวขวางก็ตาม ที่ได้รวมเรียกว่าสัตว์โลก <coughs> ตลอดถึงเทพยดาด้วย เป็นสัตว์โลก สัตว์คำว่าสัตว์โลก มันหมายตรงไหนที่ว่าสัตว์โลก คือหมายถึงว่า สัตว์ทุกจำพวก ที่ยังเกี่ยวข้อง รักใคร่พอใจ อยู่ในกามคุณทั้งห้า คือในรูปในเสียงในกลิ่น ในรส และสิ่งที่กระทบกาย เขาเรียกว่าสัตว์สัตว์โลกทั้งสิ้น ผู้ที่พ้นจากสัตว์โลกก็ได้แก่พระอริยเจ้าเท่านั้น เป็นผู้พ้นสัตว์โลก เพราะตัดเสียซึ่งกามทั้งหลายหมดสิ้น โทสะหมดสิ้น โมหะหมดสิ้น จึงเป็นอริยะ แล้วคำว่าสัตว์โลกหรือสัตวโลก ก็หมายความว่า เป็นผู้ยังเวียนว่าย ตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร นี่คำนี้ เป็นคำสำคัญ ที่เราจะต้องทำความเห็น ทำความเข้าใจ ให้มองเห็นความเป็นจริง เดี๋ยวทิฏฐิมานะมันเกิดขึ้น จะไปกล่าวพระนามพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้ากล่าวทำ ดูหมิ่น หาว่าเราเป็นสัตว์นะ อย่าได้เข้าใจเป็นอันขาด เราต้องยอมรับ เพราะพระองค์จำกัดความไว้ให้แล้วคำว่าสัตว์โลก กันพวกพวกมีกระดูกสันหลังแนวตั้งหรือแนวขวางก็ตาม เป็นผู้ที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกามคุณทางนั้น ถึงแม้จะเป็นพรหม กามคุณขั้นหยาบไม่มีแล้ว แต่ก็ยังเกี่ยวข้องด้วย ในด้านกามคุณขั้นละเอียด เช่นจิตติดรูปราคะ จิตในรูปต่างๆในรูปของตนเองที่อยากเป็น อยากเป็นพรหม จิตในรูปฌานคือสมาธิ หรือจิตในอรูปฌานคือ อารูปสมาธิ ก็เป็นผู้ยังติดทางนั้น เรียกว่ายังติดในรูป รูปก็เป็นกามคุณ แล้วอะพรหมที่ไม่มีรูปก็ติดในอารูป อารูปนั้น มีขันธ์สี่ มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังรับรู้ในเรื่องเวทนา พอใจในความไม่มีอะไร นั่นแหละอารูปขั้นที่หนึ่ง จะเรียกว่า อากาสานัญจายตนะ พอใจในความว่าง เหมือน ท้องนภาอากาศ <coughs> นั่งพอใจ พอนั่งถึงก็จิตว่างโล่ง ไปหมด ชอบความว่างชอบอากาศ นั่นก็ติดรูป ติดความว่าง <coughs> คราวนี้อารูปที่สอง ที่จะวิญญาณัญจายตนะ ชอบใจในดวงวิญญาณ ของตน พอใจ ก็ ก็ไอ้ขันธ์ตัวที่ห้าไงล่ะวิญญาณ ยังติดวิญญาณอยู่ ทีนี้ อารูปที่สาม อากินจัญญายตนะ อันนี้ พอใจในความว่างนี้ไม่พอใจในความไม่มีอะไรแม้นิดหนึ่ง ที่พรหมพวกนี้น่ะนั่งอยู่แล้ว อารูปพวกนี้ มันเห็นตามเห็นแต่ว่ามันไม่มีอะไร มันว่างๆนิดๆไม่มาก ตรงนี้ ลักษณะคล้ายพระนิพพานที่สุด ผู้ที่ถึงพระนิพพาน มีลักษณะของอรูปที่สาม คล้ายคลึงที่สุดถ้าแยกไม่ถูกแล้วก็หลงตรงนี้ อันนี้ <coughs> อารูปฌานที่สี่ พรหมอารูปพรหมชั้นสูงสุด มีแค่นั้นแหละพ้นจากนั้นไม่มีอีก ที่เรียกว่า เนวสัญญา นาสัญญายตนะ คือชั้นนี้นั่น มันไม่มีอะไรแล้วทั้งสิ้น รูปก็ไม่มี แล้ว สัญญาก็ไม่มี ไอ้อารูปอื่นมีสัญญายังมี มันไม่ใช่ไม่มีตลอดไป มันมีเป็นชั่วขณะ ไม่มีเป็นชั่วขณะ ที่เรียกว่าเนวสัญญา นาสัญญา เนวะ ก็เป็นบาง มีไม่มีบางขณะ นาสัญญา ก็คือมีสัญญาบางขณะ ผู้เข้าถึงอารมณ์วันนี้ มันหายไปเลย แล้วเดี๋ยวคืนมา ที่หลวงพ่อเคยเข้าพบพบมันอ่ะ แล้วมันหายไปมันสบายมาก ความแจ้งก็น้อยไม่มาก แล้วเดี๋ยวรู้ สัญญามีรู้ว่า เราชื่ออะไรแล้วรู้แต่ไม่มาก จะเรียกเนสัญญา แล้วก็ อารูปหรือ พรหมที่มีรูปทุกชั้นนั่นแหละ เขาถือยึดถือว่า ตนนั้นเป็นตัวไม่ตาย เป็นอาตมัน อ่า แล้วไปรวมเอาสูงสุด เป็นรูปใหญ่หรือว่าไปรวมเป็นอันเดียวกันหมดที่ว่าเป็นพระพรหมมหาพรหม จากพวกฮินดูเข้าใจกันนะ เรียกว่า ปรมาตมัน คือบรมแห่งความไม่ตาย เป็นอาตมัน ยั่งยืนตลอดกาล ยังมีโมหะอยู่ จึงเข้าใจเช่นนั้น พระพุทธเจ้า ได้ศึกษาจาก อุทกดาบสอาลารดาบส จึงสอนอารูป ทั้งสี่ให้ แล้วก็พระพุทธองค์ก็ <coughs> ทั้งๆที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ แต่พระองค์ก็รู้ว่าไม่ใช่ จึงไปค้นคว้าเอาเองใหม่ จนพบ พระนิพพาน หรืออนัตตา อนัตตาก็จะเหมือนคล้ายๆกับอารูปก็ไม่มีตัวตน อารูปพระพรหมก็ไม่มีตัวตน มีแต่มีขันธ์สี่ ส่วนพระนิพพานนั้นไม่มีขันธ์ หมดขันธ์ขันธ์ทำลายสิ้นเชิง นี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หรือเข้าใจ ดังนั้นเมื่อผู้เข้าถึงพระนิพพานแล้ว ถ้าไม่รู้เรื่องข้างบนนี้ละเอียดก็ไปติดจุดเรื่อง เพราะมันสุขมันสบาย ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย แล้วตัวก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่มี มันโล่งมันว่างมันเบา จิตสงบ เรียกว่านั่งยิ้มได้ นั่งติดสุขเวทนา นี่พระนิพพานไม่ติดทั้งทุกขเวทนา และสุขเวทนาไม่ติด ไม่ติดทั้งไม่สุขไม่ทุกขเวทนาด้วย ไอ้ชนิดกลางๆ หรืออุเบกขา ที่วางเฉย นั่นแหละ เป็นไม่อสุขทุกขเวทนา นี่เมื่อ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว พระรู้พระพุทธองค์ก็รู้หมดถึงว่า พรหมชั้นที่หนึ่ง ที่ชื่อว่า ปาริสัชชาพรหม อายุเท่าไหร่ ชั้นที่สองปโรหิตาพรหมอายุเท่าไหร่ ชั้นที่สามมหาพรหมาอายุเท่าไหร่ อายุหนึ่งกับ มหาพรหมา ชั้นที่หนึ่งปโรหิตา เศษหนึ่งส่วนสี่กับอายุ ชั้นที่สอง เอ่อชั้นที่หนึ่งปาริสัชชาเศษหนึ่งส่วนสี่กับ พรหมชั้นที่สองปโรหิตา เศษหนึ่งส่วนสองกับ มันคูณกันไปได้ ชั้นที่สามมหาพรหมา หนึ่งกับ เอาแค่นี้พอ แค่นี้ อย่างชั้นที่สิบเอ็ด ที่เรียกว่าพรหมลูกควัก ในอายุยืนห้าร้อยกับ อันนี้ อารูปพรหมชั้นที่หนึ่ง อายุยืน หมื่นกับ จะรอถึงชั้นที่ สี่พระพุทธเจ้าก็รู้หมด ว่า อายุเท่าไหร่ เพราะการระลึก การเป็นสัพพัญญู ต้องการจะรู้อะไร เพียงนึกต้องการรู้สิ่งนั้น ก็ปรากฏตัวรู้เข้ามาสู่จิต มีได้เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสาวกอื่นถึงแม้จะเป็นอัครสาวก ก็มีไม่ได้เพราะบารมีไม่ได้สร้างไว้ แต่พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ รู้ได้เหมือนกันหมด ที่เรียกว่าสัพพัญญุตญาณ อันนี้ไออันการที่เราติดอยู่กามคุณนี่แหละ เป็นสิ่งที่ ปลดเปลื้องยาก อย่างผู้ที่ครองเรือนอยู่ ยังมีสามีภรรยามีลูกมีหลานมีเหลน แล้วคิดว่า ไม่เอาอะไรแล้ว มันปากมันถูกว่าได้ แต่ใจมันยังข้องเกี่ยวทั้งสิ้น ข้องเกี่ยวในลูกข้องเกี่ยวในหลาน ในเหลนข้องเกี่ยว เป็นห่วงเป็นใยอยู่ด้วย ที่ดินด้วยบ้านด้วยช่องด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันเกี่ยวอยู่ทั้งสิ้น ที่เรียกว่าวัตถุกาม เราต้องเข้าใจวัตถุกาม สิ่งใดก็ตามที่ว่าเป็นของเราเป็นของของเรานั่นแหละวัตถุกาม ไอ้เมียก็ว่าเป็นผัวของ มีผัวก็ว่า หรือมีสามีก็ว่าสามีของเรา สามีมีภรรยาก็เดี๋ยวภรรยาคนนี้ของเรา มันของเราที่ไหนอ่ะ มัน โลกสมมุติต่างหากว่าคนนี้เป็น สามีของคนนั้น จนกระทั่งว่าโลกสมมุติเป็นและก็โลกบัญญัติ ให้จดทะเบียนสมรสกันว่าเป็นสามีภรรยา แต่โลกนี้ก็แปลกจริงเหมือนกัน เขาเรียกว่าลูกในสมรสลูกนอกสมรสอะไรยุ่งไปหมด ลูกนอกสมรสก็คือไปมีภรรยาน้อย แล้วก็ไม่มีได้จดทะเบียนสมรส ถ้าก่อนพศแปดสิบนั้นได้ หลังพศแปดสิบมาแล้วไม่ได้ เพราะเพิ่งออกกฎหมายในครั้งนั้น เรียกว่าลูกนอกสม ลูกลูกนอกสมรส ลูกในสมรส ทีนี้ เมื่อเป็นสามีภรรยาจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียน มันมีลูกมา แล้วจะไปตัดเขาออกว่าลูกนอกสมรส ไม่มีสิทธิในทรัพย์มรดก ไปใหญ่ นี่เรื่องไปใหญ่โลกมันเป็นอย่างนี้ ที่บางคน เขาเรียกว่าโลกเบี้ยเบี้ยบูดบูดอะไรนั่นมันเป็นอย่างนี้ ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน แล้วจนกระทั่งถึงว่า มันเกิดมามากมันแย่งกันกินแย่งกันใช้อย่าให้มันเกิดเสีย เอาอีกปิดประตู ปิดประตูเสียไม่ให้เกิดโดยวิธีต่างๆ อย่างพวก ศาสนาอื่น ไม่ไม่เอานะ ไม่ยอม ศาสนาพุทธเราก็ ครึ่งครึ่งกลางกลางไม่รู้เอาหรือไม่เอา ว่ายิน ยินยอมเห็นชอบตามอย่างอย่างนั้นด้วยหรือไม่ ก็ธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลาย มันจะต้องมีเกิด แล้วมันก็ต้องมีตายคู่อยู่แล้ว มันต้องมีเหตุหนึ่งเหตุใดกลัวว่าคนจะล้นโลก ถ้ากลัวว่าคนจะล้นโลก ทุกๆคนไม่ออกลูกเสียเลยเป็นไง คุมไม่หมดไม่มีลูกเลย แล้วก็พวกที่อยู่ไปแก่ไปเฒ่าไป ตายไปและใครอยู่ละในโลกทีนี้ เอาอีกเอาระดมอีกระดมอีกใครมีลูกมากให้รางวัลเอาอีก นะ ตกลงว่าวิปลาสทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่ ความจริงมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ความสมดุลของธรรมชาตินั้น มันรู้จักแก้ไขของมันเองแหละ ถ้าพูดตามธรรมะ มันวิวัฒนาการไปมันสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างปัจจุบันนี้ไม่น่ามีคนตายเลย ยาที่ หมอ ต่างๆทั่วโลกคิดขึ้นมีตั้งหมื่นกว่าชนิด แต่ไม่เห็นแก้ไขได้เพียงโรค โรคภัยไข้เจ็บก็ยังแก้ไม่ได้ ทุกโรค โรคแก่ก็แก้ไม่ได้ โรคตายก็แก้ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งสิ้น ขณะที่ หัวใจใช้ไม่ได้ไปหัวใจของผู้อื่นมาใส่แทนก็ได้ไม่กี่ปี สองปีสามปีก็ต้องตาย และที่แผลงไปเอาหัวใจลิงมาใส่หัวใจคนอีกอ่ะ นะจัดต่อเอาหัวใจลิงมาใส่ ไปฆ่าสัตว์ขึ้นไปแล้วก็เอาหัวใจสัตว์ มาใส่ให้คนให้คนมีชีวิตแต่ส่วนสัตว์นั้นตายไป แล้วทีนี้ถ้าใครเอาหัวใจลิงมาใส่ ให้หัวใจคนได้มีชีวิตอยู่จริง เพราะลิงกับคนมันใกล้กัน อย่างลิงพวก ที่เขายกย่องอ่ะมีปัญญาเฉลียวฉลาดสอนอะไรเข้าใจ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาชอบ เขาส่งเสริมจนพา ขึ้นไปจรวดอวกาศก็พาไปนั่น คราวนี้ใครถ้าใส่หัวใจลิง ถ้ามันด่าไอ้ถ้าทำอะไรผิดเกินมา ไอ้ชาติใจลิงอ่า ขนาดเข้าไป สัตว์เดรัจฉานนั่น ทั้งหมด ถ้าเราเรียนรู้ เราเข้าใจ แล้ว อย่างที่ <coughs> เราปฏิบัติกันนี่ก็คิดจะหนีโลกกันทั้งนั้น อย่าง สมเด็จพระตาม องค์สมเด็จพระศาสดาของเรา เราจะหนีโลกตามพระองค์ เพราะเห็นแล้วว่าเกิดมีทุกข์ นี่บางคนว่าเทวดาเขาไม่ทุกข์ไม่ต้องทำไร่ไม่ต้องทำนาไม่ต้องค้าขาย มีกินมีใช้มีที่อยู่เรียบร้อยทุกอย่าง จริง คือ ขนาดเป็นเทวดานี่ มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะ ทีนี้คนเราเนี่ยในโลกนี้แหละไม่ต้องอื่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย มีบ้านได้อยู่สมบูรณ์ ขนาด มีอาหารทุกชนิด มีเครื่องบันเทิงทุกชนิด อยู่ได้ไหมไม่ทำอะไร อยู่ไม่ได้อะมันจะบ้าเอา เพราะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรพวกเหล่านี้หาเอาอีกเบื่อ หากอะไรวะแน่นอน มันไม่มีอะไรแน่นอน โลกมันเป็นอย่างนี้ อย่างที่ ปัจจุบันที่ว่า ยิงกันตายฆ่ากันตายศาสนาเดียวกันชาติเดียวกันเอากันโครมโครม ทั้งลงทุนไปซื้อลูกปืน ซื้อปืนมาซื้อระเบิดมา ลูกหนึ่งราคาเป็นพันๆเป็นหมื่น เอามาฆ่ากัน มันเพื่ออะไร นั่นแหละคือกรรมของมัน ถ้าอย่างเมืองเดียวประเทศเดียว ฆ่าก็ไม่ ไม่จบไม่สิ้น อยู่ๆเจรจาหยุดได้สามสี่วัน เอาฆ่ากันอีกแล้ว เพราะ เสนอเงื่อนไขต่างๆแต่ทางโน้นจะเอาอย่างโน้นทางนี้จะเอาอย่างนี้ เมื่อไม่ตกลงกัน ก็เป็นผู้พิพากษากันเอง เอาลูกปืนให้กัน แล้วใครตาย คนชาติเดียวกันและตาย ไอ้คนที่ไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวข้องบุคคลสามัญธรรมดา ก็พลอยหลงถูกหลงของเขาตายไป เราเรื่องทั้งสิ้น พอรบกันเสร็จสมมติว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะ เหลือแต่ตึกร้างบ้านร้าง ที่ดินร้าง คนมันตายไปมาก เอา ขอร้องให้ทั่วโลกช่วยอีก ให้สหประชาชาติช่วย ยากจนไม่พอใช้ไม่พอกิน ให้ส่งอาหารมาช่วย ขอกู้เงินยืมเงิน จนบางประเทศ ยืมยืมหนักเข้าจะไม่รู้จะเอาอะไรให้คิดไม่ให้อ่าเอาเขาอีก อ่า ดูดิ ความทุกข์ของโลกนะ สัตว์โลกเป็นผู้เพียบพร้อมอยู่ด้วยความทุกข์ตลอดกาล ความสุขที่ตนว่ามีมีนั้น มันเป็นสิ่งล่อลวงเท่านั้นเอง ตบตาให้เห็นว่า สุข อ่านอย่างอย่างผู้ดี มีสกุลมีสมบัติ พัสถานมาก จะกินอาหารแต่ละมื้อ ที่มาตั้งอยู่เต็มหน้า อาหารจีนอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารแขกมีครบ ไอ้นี่ก็ไม่อร่อยอันนั้นคำนึงก็ไม่อร่อย ไม่รู้อร่อย มันจะอร่อยกับอะไรล่ะ ก็ท้องมันเต็ม อยู่ตลอดเวลา พอหิวมาเนี่ยไอ้หนูเอ้ยเด็กเอ้ยเอาไอ้นั่นมาดีเอาโอวัลตินมาดี เอาขนมมาดีขนม คำหนึ่ง ก็กินอยู่ตลอดวัน อ่าพอโยโย่เป็นโรคกระเพาะพิการ เป็นโรคลำไส้พิการ เป็นโรคเบาหวาน เป็นความดันโลหิตสูงเอาอีก นั่น นั่นมันนั่นแหละคิดดูเอาเถอะ ผู้ที่ยังคิดอยาก จะอยู่กับโลกก็เอาเถอะ ไม่ขัดข้อแต่ว่านี่ เมื่อมีหน้าที่ที่จะต้องสั่งสอนธรรม แสดงธรรม ให้รู้จักปลงให้มันจริง เมื่อเข้าใจความจริง ก็ต้องหนี ความหนีความไม่ถูกต้องไปหาความถูกต้องให้พบ ให้มันได้ โอกาสมันมีอยู่แล้วชีวิตนี้ ในชาตินี้ มันมีอยู่แล้วจะรออะไรอีกเล่าอ่ะจบ